แม่ เป็ดตุ๋นฟักมะนาวดอง ทำไงอะคลิปนี้จะไม่ใช่แค่โทรฮะ แต่เราจะวิดีโอคอลหาแม่ด้วย Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด สวยไหม ฮัลโหล เดี๋ยวคราวนี้จะให้เป็นวิดีโอคอลสอนแม่เออสอนแม่ทำอาหารนะ
อืม สอนแม่เลยให้แม่สอน
อ๋อแม่สอนแม่สอน <laughs> สอนแม่เลย ให้แม่สอนทำเป็ดตุ๋นฟักมะนาวดอง ไอ้มะนาวดองเนี่ยทำไง
ก็เอามะนาวมาฝนเอาผิวออกทั่วๆเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่ง
อ่าเอาไปนึ่ง อืม
เออไปนึ่งนึ่งสักพักนึ่งสักห้านาทีสิบทีนึ่งไฟไม่ต้องแรงนะ
ไม่ต้องแรงใช่ปะ
เดี๋ยวไฟแรงมากก็เดี๋ยวมันเดี๋ยวลูกมันแตก
อ๋อ อ๋อไฟอ่อนๆเบา
ถ้ามีแดดก็ผึ่งแดดหน่อย
ๆเอาเพิ่งเด็ดนะ
ให้มันแห้งนะ
อ๋อ
น้ำปลาสักครึ่งขวดฝาๆหน่อยมาตั้งไฟให้มันเดือดๆแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปสักช้อนแกงเคี่ยวไปพักพักเดียวอะไม่ต้องเคี่ยวนานหรอก
อ่า อ่า
แล้วก็เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาพักให้มันเย็นแล้วก็เทใส่ไปในมะนาวนั่นแหละก็แค่นั้นแหละ
แล้วขึ้นมา แค่แค่นั้น แล้วก็
อืมแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้หลายหลายวัน
กี่วันกินได้
ก็เป็นครึ่งเดือนนะมั้ง
อันเดี๋ยวเคลองไปทำมะนาวดองให้เสร็จก่อน หั่นเป็ดไว้แล้ว เสร็จแล้วโอ้ยเดี๋ยวหล่น
ชิ้นใหญ่ไหม
ย่อมย่อมนะ ไม่ได้ใหญ่มาก
เออเออ
เออเออแล้วก็ฟักเนี่ย ยังไงต่อ ทำฟัก
ปอกปอกยัง
ฟักปอกแล้ว
ปอกแล้วผ่าผ่าครึ่งไหนดูดิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปดู
ไหนดูที่หั่นอยู่ไหน
เออ
เอาไส้ออกอ่ะ
เอาไส้ออกใช่ป่ะฝางเอาไส้ออก
อืมเออทำเป็นป่ะว่าฝันให้มันลึกๆหน่อย
ฝางให้ลึกๆหน่อย
เออมันจะได้เม็ดมันจะได้ออกหมด
น้ำเดือดใส่เป็ด เป็ดเดือด ก็ใส่ฟักต่อ
อืมใส่ฟักไว้
โอเค
เอาเห็ดหอมมาล้างแล้วก็หั่นใส่ไปเลยล้างขยำบีบบีบเอาน้ำออกอะ
เวลามีใครไม่เรียกแม่อีเห็ดสดแม่โกรธไหม
ไม่รู้ไม่โกรธอะไม่รู้
เอ้ยเหรอ ไม่เคยเห็นเหรอว่าเราเป็นคำด่า
เหรอ
เหรอเอออีเห็ดสด
เอามะนาวดองมาฝานแล้วก็ฟักเอาแต่เนื้อมัน
ฟักเนื้อก่อนนะ
มาผ่าครึ่งอ่ะผ่าครึ่งแล้วก็เอาเอาช้อนฟักออกเนื้อออกมา
นึกว่าแบบได้ทั้งลูก
เปลือกมันขมอ่ะ
อ๋อแบบมันขม
ก็ใส่ไปให้หมดเลยอะ
หมดแล้วเหรอ
เออใส่ไปเลยเออเนี่ยแล้วก็ปรุงรสใส่ผงปรุงรสใส่รสซีอิ๊วขาวไป
โอเค แล้วก็ทีนี้ก็ชิมละ
เออก็ชิมให้มันออกเค็มนิดๆอย่าไปเค็มมาก
กินได้นะ อ่า
มีกลิ่นมะนาวดองไหม
อืม
แล้วรสชาติอะรสชาติมีมันมะนาวปะ
มะนาว มะนาวจะไม่ขม เคยทำครั้งก่อนอาจจะขมขม วันนี้เครื่องที่เราใช้วิดีโอคอลคุยกับแม่เนี่ย คือ Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด นะฮะ สมมติวิดีโอคอลคุยกับแม่หรือว่าประชุมงาน เวลาเราเดินไปไหนเนี่ย ไปหยิบของนู่นนี่นั่นเนี่ย กล้องเนี่ยมันก็จะจับภาพเราไว้ตลอดเวลา เขาเรียกกันว่า Automatic Framing นะฮะมันจะตามไปตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามองกล้องอยู่เนี่ยแอบอ่านสคริปต์หรือแอบมองไปทางอื่นเนี่ยมันจะล็อกตาเราเขาเรียกว่า eye contact เหมือนคนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นว่าเรามี eye contact อยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เราอาจจะแบบแอบไปอ่านสคริปต์อ่านอะไรมองอะไรทางอื่นไปนะฮะแน่นอนครับสำหรับยุคนี้ต้องมี เอ ไอ และ Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันมี เอ ไอ อยู่ในเครื่องเลยครับเขาเรียกว่า Copilot ถามอะไรได้หมดเลย ก็อย่างเช่น สมมติเราจะถามสูตรเป็ดตุ๋นมะนาวดอง มันจะมีบอกมาเลยว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะ ส่วนเรื่องดีไซน์นี้ก็สวยเบามาก เหมือนน้ำหนักเขาบอกว่าจะไม่ถึงกิโลวางตรงไหนก็ได้แต่แบบวิดีโอคอลเราไปทำอย่างอื่นเราก็สามารถตั้งวางได้ แล้วก็ที่ชอบที่สุดๆเลยของเครื่อง Surface Pro รุ่นนี้นะ คือปกติแล็ปท็อปตัวอื่นเนี่ยมันจะเหมือนเป็นโทรศัพท์ที่มันขยายใหญ่เนาะ แต่ว่า Surface Pro รุ่นที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์แบบย่อส่วนมากกว่า คือมันทำได้เหมือนคอมพิวเตอร์ทุกอย่างเลยฮะ และฟังก์ชันที่ชอบที่สุดของเครื่องนี้นะฮะเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Co-Creator ให้นะฮะสำหรับคนที่วาดรูปไม่ค่อยเก่งเหมือนผมเลยฮะ มันมี เอ ไอ มาช่วยให้อะแบบเราอยากได้ดีไซน์แบบไหน Surface Pro เครื่องนี้มันเหมาะกับการทำคอนเทนต์ในยุคนี้เหมือนกัน ใครที่แบบว่าอยากได้คอมพิวเตอร์แบบพกพาทำได้เหมือนคอมพิวเตอร์ทุกอย่าง แต่ว่าขนาดเบาเล็กกระทัดรัดเริ่มที่ตัวนี้ก็ work มากๆ ถ้าใครสนใจอยากลองเล่นอยากลองจับดูเนี่ยไปทดลองกันได้ที่ร้านไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลย
ประมาณนี้อ่ะ เสร็จแล้ว โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวว่ากันใหม่เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปหา